สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดามขอเมาส์หนุ่มผิวเข้มกันนภัทรหน่อยดีกว่า เพราะอยู่ดีๆ he ก็ออกมายืดอกประกาศกลางเวทีคอนเสิร์ตของตัวเองว่า ผมเน่ะเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ
ผมเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะผมหล่อขึ้น ล่ำขึ้น น่ารักขึ้น
ชมตัวเองนะชมได้ชมดี งั้นไปถามความเห็นของสาวแบ๊วหนูนาหนึ่งธิดาดีกว่า ว่ามองหนุ่มกันเป็นยังไงกันจ๊ะ
ที่เราบอกตัวแล้วไงว่าเวลาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเนี่ยให้ไปหลบในหลุมหลบภัย โห ดูสิเนี่ยไฟคลอกจนดำ ดำ
ถึงจะดำ ดอทคอม แค่ไหน แต่แฟนคลับก็รักหมดใจใช่ไหมล่ะ